สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมา ชมแม่น้ำท่าจีนค่ะ น้ำลงจากเพื่อนๆไหมมันแห้ง อีตอนนู้นมันอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆอยู่ตรงขอบอันนี้ค่ะ แม่น้ำลงนะคะเพื่อนๆ อืม ไม่ต้องมาเก็บแล้วนะหอยขมนี่ เห็นไหมเนี่ยแม่หวานมาวางเบ็ดไว้ตรงเนี้ยน่ะ มันจะได้ปลาค่ะ ได้ พ่อลุงได้ปลากระทิงจ้า ได้ตัวเดียวจ้า นะปลาปลาปลาแรดจ้ะเพื่อนๆ ปลาแรดจ้ะเพื่อนๆ เหมือนหวานนี่แหละปลาแรดจ้ะยังไงคะเพื่อนๆ เนี่ยวันนั้นหวานมามัดใส่หลักอันนี้แหละ แต่ตอนนี้เห็นไหมคะน่ะเขาลงข่ายจ้ะ เขาลงข่าย มันเหลืออยู่เหลือกินแล้วหวานก็เลยไม่มามัด จ้า มันหลายแล้วโอ้กล้องเอียงไหมเนาะอันนี้อันนี้มันเอียงเนาะค่ะเพื่อนๆเสียงไม่ค่อยจะดีหรอกค่ะเพื่อนๆกินทุเรียนเยอะจ้า กินทุเรียนเยอะก็ร้องเพลงมากจ้าเพื่อนๆจ้ามันเลยเป็นอย่างนี้ละจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆเอ้ยเห็นไหมคะเนี่ยหวานมามัดเนี่ยเนี่ยรอยที่หวานมัด อันเนี้ย มัดอุ้ยเกือบลื่น โอ้เป็นดงเลยทีเนี้ย <laughs> เป็นดงเลยจ้า ไม่ได้เปื่อยนะคะแค่เสียงแค่เสียงไม่ไม่ดีเฉยๆค่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคะนั่นน่ะโฟมตรงนั้นนะคะ เขาลงข่ายจ้ะอันนี้หลักข่ายเขาจ้ะ นะคะไม้ไผ่เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวจะลื่น อ่ะ เดี๋ยวก็เหงือกจ๋าฟันลาก่อนเป็นตะไคร่น้ำจ้ะเพื่อนๆ มันจะ เนี่ยมันจะลื่นจ้ะ <laughs> เมื่อตอน พักใหญ่นะมาเก็บผักบุ้งไปแล้วนะคะเพื่อนๆผักบุ้งไม่มีหรอกหวานเอาผักตบไปให้ปลาจ้ะ ผสมกับข้าวเหลือข้าวเหลือกินเหลืออยู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เอาให้ปลาจ้ะให้ปลานิลจ้ะ อืม ไหมคะ มองเห็นชัดไหมเนาะค่ะเพื่อนๆนู่นไกลๆหนุนมองริบๆอยู่นั่น เป็นสะพานจ้ะ สะพานไปลานข้ามไปลานตากฟ้านั่นไง ลานตากฟ้า นี่สำโรงจ้ะ เห็นไหมคะนี่ ปลาเยอะเยอะเดี๋ยวไปดูซิว่ามันจะ ไปไหน หวานค่อยๆเดินนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหวานจะลื่นนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเป็นตะไคร่น้ำจ้า เออ เห็นไหมคะ โอ้ อันนี้ก็มาขวางอีกไปได้ไหมเนาะ อืม อืม ไม่มีอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆไร้สาระไปวันๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เอาที่สบายค่ะใครว่างใครสะดวกก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าใครไม่ว่างไม่เป็นไรจ้า นะคะเราไม่ว่ากันจ้า หวานสวยสดใจดีจ้าไม่ว่ากันจ้าเพื่อนๆว้ายมีปลาด้วย ไหมคะ งานสวยสดโดดเด่นทุกสถานการณ์นะคะขอบอก เอา อุ้ยมีขายเก่าเขาไหมคะเพื่อนๆขาย แต่วันไม่ไม่มาลงแม่น้ำนะหวานกลัวจ้า เฮ้ย คืออะไรเนี่ย โอ้ ไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็นพอใส่แว่นแล้วมันก็เป็นหลายภาพไป เอ๊ะพระอาจารย์อยู่ไหมคะ โอ้ โอ้พระอาจารย์อยู่ไหมเนาะพระอาจารย์ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อ้าวป้าไปไหนหมดเนาะ นะคะวัดสำโรงนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ วัดสำโรงค่ะ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็วัดวัดลานตากฟ้าค่ะ เสียงไม่ได้ดังละค่ะเพื่อนๆมันเป็นงานค่ะไปร้องเพลงตามเขาจ้ะเปิดเพลงไหนมันก็มันไปหมดร้องได้หมดก็จัดไปค่ะก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆไหมคะน้ำลงจ้ะ ไหมคะน้ำมันลงจ้ะอ่ะมาเก็บหอยตรงนี้แหละหอยขมมันจับอยู่ตรงเขื่อนเนี่ยค่ะ วันนี้น้ำมันลงมันไม่จับไม่ได้ค่ะมันไม่มี เห็นไหมคะ อืม วันนี้ร้อนอบค่ะ อบมากๆเลย อบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้หน้าหวานนะไม่แคร์สื่อนะ นั่งตรงนี้แหละอืม ผักบุ้งเก็บแล้วค่ะงานเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วจ้าฮ่าฮ่า เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะมาชมแม่น้ำท่าจีนกับหวานนะจ๊ะมาประจำค่ะเพื่อนๆมาทุกวันจ้าวันหนึ่งหลายๆรอบจ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> เอ้าเห็นไหม น้ำกระเพื่อมปลากระโดดจ้า ไหมคะ ปลา บ้านใครก็ไม่รู้น่าอยู่จัง นู้นสะพานมองเห็นริ้ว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 อยู่นั่น อ่าน่าจะไปถ่ายวิดีโอตรงสะพานนั่นแหละค่ะเขาตกปลาเยอะว่ะเลยกลับมาจ้ะ <laughs> ไปส่งถ่านกะว่าจะโอ้ยถ่ายคลิปซะหน่อย มันไม่ได้ค่ะคนเยอะ คนเขาตกปลาจ้ะ แล้วพ่อลุงมาตกปลาแถวนี้แหละค่ะเพื่อนๆน้ำนิ่งๆนี่ปลากินนะแต่วันนี้พ่อลุงไม่อยู่ค่ะ อันอยู่บ้านคนเดียวเห็นไหมคะน้ำกระเพื่อมปลากระโดด ตรงนี้เขาไม่ให้ดักปลานะตรงเนี้ย ดักได้ฝั่งทางนู้นจ้ะตรงนี้เขตวัดจ้ะ อืม ไหมคะ ไม่มีอะไรค่ะ เล่นอยู่แถวนี้แหละค่ะเพื่อนๆนู่นมาสะพาน นะคะรถวิ่งอยู่นู่นเพื่อนเพื่อนจะเห็นไหมเนาะ หันพาเพื่อนๆมาเล่นเฉยๆจ้ะเพื่อนๆเหงาคิดถึงเพื่อนจ้ะ อืม แม่ตะกี้หวานมาเก็บผักอันนี้แหละ ตรงนี้แหละ พักใหญ่แล้วล่ะ แต่พ่อลุงลากขึ้นไปให้นะอ่านบอกว่ามันลากขึ้นไปให้เดี๋ยวมันจะเจ็บ นะคะ อืม นะคะโอ้ สบายดีนะคะเพื่อนๆเงียบค่ะวันนี้ไม่มีเพลงจ้ะ โอ้อีวันก่อนงานบวชจ้ะ เพลงไหนก็ร้องตามเขาเต้นตามเขาจ้ะ โอ้ย งานบวชเขาแห่มาหน้าบ้านก็เต้นอยู่หน้าบ้านตัวเองเมื่อยล่ะทีเนี้ยค่ะเพื่อนๆเต้นแล้วก็ร้องด้วยค่ะมันเลยเป็นอาการนี้ค่ะเพื่อนๆ นะคะ เราไม่ว่ากันเนาะ นี่เห็นไหม ไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆน้ำมันลงจ้ะหันพาเดินมา ตรงนี้จ้ะ โอ้เขาเผาอันนี้ เขาเผาหญ้าค่ะหญ้าลุกเป็นดงเนี่ยค่ะ คลองตรงนี้ฝั่งนู้นหันไปดิกับพ่อลุง ไปดักปลาสลิดจ้ะน้ำมันแห้งเลยทีเนี้ย เออไม่ได้เลยเห็นไหมสมน้ำหน้าพ่อลุงไม่ได้ปลาสลิดเลย มาข้ามสะพานข้ามไปโน่นหลังก็ไปโน่นละจ้ะเพื่อนๆนะน้ำมันไหลน้ำมันลงจ้ะ นะคะ ผักตบไหลลิ้วเลยจ้า <laughs> เออ ค่ะ เสียงอะไรมันร้องเนาะเห็นไหมคะเพื่อนๆไฟเขาเผาไฟมั้ง อืม บ้านหลังนี้ก็มีคนอยู่นะคะเพื่อนๆคุณตาคุณยายสองคนจ้ะ แล้วก็มีคนอยู่ด้วยด้วยค่ะ อืม เนี่ยผักบุ้งเนี่ยเวลาเขาตัดมันก็ไหลไปจากนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เอาเคียวไปเกี่ยวไว้ทำด้ามยาวๆไป เกี่ยวไว้แล้วก็ไปมัดมาให้ปลานิลจ้ะเพื่อนๆไม่ต้องซื้ออาหารเลยจ้ะเพื่อนๆ นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ๋าคิดถึงเลยค่ะเลยก็มาเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นละค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆมาชมแม่น้ำท่าจีนค่ะ น้ำมันลงจ้ะเห็นไหมเป็นขี้เลนเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นเนาะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้าวันนี้เสียงไม่ค่อยดีจ้า